สวัสดีครับมาพบกับผมสหายอินทรชิต วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่ผมเข้ามาเยี่ยมชมโครงการนะครับหลังจากที่ผมได้ไปทำงานที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเป็นเวลา 2 อาทิตย์เศษๆนะครับหลังจากปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นนะครับก็ได้เดินทางกลับขึ้นมาดูแลควบคุมงานที่ไร่อินทรชิต 3 โครงการขุนเขาล้อมทะเลในเครือของมณีอินกรุ๊ปดั้งเดิมนะครับ หน้างานที่ผมกะคำเนไว้ว่าควรจะได้ 100% พอเราเห็นหน้างานปุ๊บมันได้แค่ 80% เท่านั้นเนื่องจากการขุดดินของเรานะครับเจอน้ำใต้ดินแล้วก็มีฝนตกบ้างเล็กน้อยนะครับแต่น้ำหลักๆเนี่ยทางทีมงานบอกว่าเป็นน้ำที่ซึมขึ้นมาจากใต้ดินซึ่งมันก็เป็นที่แน่นอนครับเพราะก่อนที่ผมจะเดินทางลงไปปฏิบัติภารกิจราชการใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เราเอารถแมคโครเนี่ยมาขุดดินแล้วก็น้ำซึมขึ้นมาอยู่แล้วนะครับขนาดเราแค่ขุดแค่เนี้ยน้ำก็ซึมขึ้นมาเยอะแล้วนะครับจะสังเกตได้ว่าช่วงด้านหลังนะครับตรงนั้นน่ะน้ำก็จะต่ำฝ่าระดับตรงนี้นะครับเพราะเรากั้นเขื่อนเอาไว้นะครับถ้าเราปล่อยน้ำไปทั้งหมดเนี่ยมันก็จะปรับพื้นที่ไม่ได้ครับเราต้องปรับพื้นที่ตรงนั้นให้ขึ้น slope ขึ้นไปทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับจะเห็นเหมือนตรงนี้นะครับว่าเป็นลักษณะของชายหาดลงไปเลยนะครับความกว้างของทะเลสาบของเรานะครับอยู่ที่ประมาณ100เมตรนะครับจากฝั่งที่ผมยืนตรงเนี้ยจนไปถึงฝั่งตรงข้ามนะประมาณ100เมตรเราจะต้องตัดขึ้นไปอีกนะครับตอนนี้ยังไม่เสร็จสิ้นดีนะครับแต่เราก็ได้แกะเกลารูปทะเลสาบได้บ้างพอสมควรแล้วนะครับก็จะมีขอบทะเลไปงี้ครับลัดเลาะไปถึงท้ายไล่ถึงแนวภูเขานะครับแล้วก็อ้อมไปด้านโน้นครับความกว้างของทะเลสาบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60 ถึง 100 เมตรแล้วก็มีความยาวของทะเลสาบเนี่ยประมาณครึ่งกิโลเมตรกันเลยทีเดียวผมได้เดินทางไปดูที่ดินจัดสรรทุกๆโครงการในจังหวัดสุพรรณบุรีมาแล้วนะครับและผมก็ไม่เคยเจอมีที่ดินจัดสรรแปลงไหนที่มีทะเลสาบที่ใหญ่และยาวแบบนี้มาก่อน ผมจึงกล้าการันตีว่าไร่อินทรชิต3โครงการขุนเขาล้อมทะเลในเครือของมณีอินกรุ๊ปที่ดินแปลงนี้มีทะเลสาบกลางที่ดินจัดสรรที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ และผมก็ตั้งใจจะพัฒนาที่นี่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปทุกๆคลิปครับ คงไม่มีผู้บริหารที่ดินจัดสรรรายไหนนะครับที่ซื้อที่ดินแปลงใหญ่แล้วก็เอาที่ดิน 50% มาขุดเป็นทะเลสาบให้กับลูกค้าได้เอาไว้ชมเอาไว้ใช้สอยกันนะครับโครงการของผมนะครับอนุญาตให้ลูกบ้านเนี่ยสร้างศาลาสร้างแพยื่นลงน้ำได้นะครับจะใช้เป็นศาลานั่งเล่นศาลากระโดดน้ำอะไรนั้นเรายินดีให้สร้างนะครับเราไม่ได้ว่าอะไรแต่ก็มีข้อแม้นะครับห้ามสร้างแพขนาดใหญ่ที่จะเป็นร้านอาหารที่จะทำเป็นรีสอร์ทอะไรลงไปอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะมันจะทำให้บังทัศนียภาพของบ้านท่านอื่นๆนะครับ ด้านหลังเป็นภูเขาลูกใหญ่นะครับเรามีถนนล้อมรอบโครงการนะครับถนนกว้าง6เมตรนะครับมีน้ำประปาไฟฟ้าใช้สมบูรณ์นะครับถนนล้อมรอบโครงการเลยด้านหน้าติดกับถนนเส้นหลักนะครับของอำเภออู่ทองที่เชื่อมต่อกับอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซ้ายมือของโครงการเราเนี่ยออกไปประมาณไม่เกิน300เมตรจะเป็นโรงพยาบาลชุมชนนะครับบ้านสระบัวทองแล้วก็จะมีวัดมีโรงเรียนมีชุมชนพร้อมเลยครับเพราะก่อนที่ผมจะมาซื้อที่ดินแปลงนี้ทำโครงการนะครับผมก็ได้สำรวจผังเมืองอย่างดีแล้วนะครับว่าที่นี่นะครับบ้านชุมชนโรงเรียนวัดสถานีตำรวจ เรามีครบทุกอย่างนะครับในรัศมี 1 กิโลเมตรนะครับ หลังจากที่ผมปฏิบัติภารกิจราชการใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เสร็จสิ้นผมก็ได้เดินทางขึ้นมาครับแล้วก็เป็นวันเวลาเดียวกับที่ผมจะต้องไปเลือกตั้งไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง เลือกคนดีเข้ามาเป็นตัวแทนของเรานะครับเราก็ต้องเลือกคนที่คิดว่าเข้ามาบริหารได้ แล้วก็เป็นคนที่มีไฟในการบริหารประเทศชาตินะครับ ก่อนที่ผมจะเดินทางลงไปปฏิบัติภารกิจราชการใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีคุณลุงท่านหนึ่งครับ ได้โทรมาหาผมบอกว่าสนใจที่ดินของไร่อินทรชิต3โครงการขุนเขาล้อมทะเล และคุณลุงก็ได้เดินทางจากจังหวัดกรุงเทพมหานครมาที่ไร่นะครับพร้อมกับครอบครัว พอคุณลุงและครอบครัวมาถึงที่ไร่นะครับผมก็ได้พาคุณลุงเนี่ยเดินสำรวจพื้นที่ในแต่ละแปลง แล้วก็ให้ดูผังให้ดู layout ทุก ๆ อย่างครับ คุณลุงก็ดูแล้วก็ชอบนะครับ หลังจากนั้นนะผมก็ได้ขับรถพาคุณลุงและครอบครัวนะครับไปดูโครงการต่างๆนะครับรอบโครงการของเราเนี่ยในระยะรัศมี 10 กิโลเมตรนะครับก็มีหลายโครงการเลย ก็พาคุณลุงและครอบครัวไปดูนะครับ ให้คุณลุงเนี่ยได้เปรียบเทียบข้อดีข้อเสีย แล้วก็ความชอบของคุณลุงเลยว่าเลือกแปลงไหนชอบแปลงไหนก็ไปดูเลย ผมก็ไม่ได้ซีเรียสครับ ผมต้องการให้ลูกค้าเลือกในสิ่งที่เขาถูกใจและชอบมากที่สุดนะครับ หลังจากพาคุณลุงเนี่ยขับรถวนดูโครงการต่างๆเนี่ยเสร็จสิ้นก็กลับมานั่งคุยกันที่นี่นะครับ คุณลุงก็บอกว่าจากที่ขับรถเวียนดูแล้วเนี่ยสรุปว่าถูกใจแปลงนี้มากที่สุดนะครับ คุณลุงจึงได้พูดคุยเรื่องการวางเงินมัดจำนะครับ การทำสัญญาจะซื้อจะขาย ผมก็ได้บอกกับคุณลุงไปว่า ผมขออนุญาตลงไปปฏิบัติภารกิจราชการใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเวลา 2 อาทิตย์ พอผมปฏิบัติงานเสร็จสิ้นเนี่ยผมก็จะขึ้นมาแล้วก็ค่อยมานัดวันทำสัญญา วางเงินทำสัญญาจะซื้อจะขาย คุณลุงก็ตอบโอเคเลยพอผมไปทำงานเสร็จสิ้นปุ๊บ ครบกำหนดที่วันที่ผมจะต้องเดินทางกลับ คุณลุงโทรหาผมแต่เช้าเลยครับ ก็คือเมื่อวันซืนผมมาบอกว่าคุณนุยตอนนี้คุณลุงเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครแล้วนะ ผมก็ตกใจครับ บอกว่าคุณลุงครับ ผมเพิ่งเดินทางออกจากจังหวัดยะลา ตอนเช้านี่เองกว่าจะถึงก็คงจะเป็นวันพรุ่งนี้ดีกว่า ถึงจะสะดวก คุณลุงก็บอกว่าไม่เป็นไร คุณลุงว่างนะครับ คุณลุงต้องการมาเที่ยวแล้วก็มาชมพื้นที่รอบๆด้วย ผมก็เลยบอกโอเคครับ ถ้าคุณลุงมาที่ไร่เนี่ย ผมก็จะได้ให้ทีมงานไปเปิดรีสอร์ทของลุงเสน่ห์บ้านทุ่งเอาไว้ให้นะครับ คุณลุงก็ตอบตกลงนะครับ ก็มาพักที่รีสอร์ทของลุงเสน่ห์นะครับ ผมก็ได้ให้คนงานไปเปิดเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็เดินทางขึ้นมาเลือกตั้ง แต่ก่อนที่ผมจะขับรถเดินทางออกมาจาก3จังหวัดเนี่ย ผมก็ได้โพสต์คำสั้น ๆนะครับ ใน TikTok เอาไว้นะครับ เป็นพูดทำนองว่า เป็นข้าราชการตำรวจเนี่ยควรจะต้องเข้าข้าง ควรจะยืนฝั่งพี่น้องประชาชน ไม่ควรเอาใจนาย ไม่ควรที่จะเลียนายนะครับ เราต้องยึดถือความถูกต้อง แล้วก็อยู่กับประชาชนเป็นหลัก เพราะเราเป็นข้าราชการเป็นข้าของประชาชน แต่ตัวหนังสือของผมน่ะดันใช้สีส้มนะครับ แบบเสื้อสีส้มเสื้อของผมอย่างเงี้ยครับ หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามากดถูกใจเนี่ย 3-4 แสนคนเลย ซึ่งผมเองก็ตกใจมากนะว่าทำไมคำพูดของเราสั้นๆเนี่ยกลับมีคนสนใจมากขนาดนี้นะครับผมก็ไม่ได้คิดอะไร ก็ได้เดินทางมาเลือกตั้งมาลงคะแนนต่อไปนะครับไม่ต้องถามนะครับว่าผมเลือกพรรคไหนนะครับเพราะสีเสื้อก็บอกอยู่ หลังจากที่ผมเดินทางมาเลือกตั้งเสร็จ แล้วก็ได้โทรหาคุณลุงนะครับคุณลุงก็ไม่รับสายผมอีกเลยนะครับไม่รับสายอีกเลย ผมก็พยายามโทรติดต่อแล้วนะครับผมก็ไม่ได้กังวลว่าคุณลุงจะไม่ซื้อเลยหรอก เพราะทางทีมงานเนี่ยได้แจ้งผมว่าคุณลุงกับครอบครัวเนี่ยได้เดินทางมาถึงที่ไร่แล้วนะครับพร้อมกับเงินสดและเอกสารเตรียมที่จะมาวางมัดจำทำสัญญาจัดซื้อจัดขายกันนะครับแล้วคุณลุงก็บอกว่าจะขอออกไปขับรถดูรอบๆอีกสักหน่อยไปหาอะไรกิน หลังจากนั้นประมาณ 2-3 ชั่วโมงผมก็มาถึงไร่นะผมก็โทรหาคุณลุงเลยนะครับแต่โทรไปหลายสายติดแต่ไม่มีคนรับไลน์ไปก็ไม่มีคนอ่าน ผมก็แปลกใจครับหรือว่าคุณลุงขับรถออกไปประสบอุบัติเหตุใด ๆ หรือเปล่า แค่เป็นห่วงลุงเฉยๆว่าทำไมคุณลุงเนี่ยถึงติดต่อไม่ได้ ถ้าเกิดแบบโทรไปแล้วตัดสายเนี่ยเรายังรู้ใช่ไหมครับว่าเขาเนี่ยไม่รับสายเรา แต่เนี่ยโทรไปติดนะ โทรไปติดแต่ไม่มีคนรับ มีปัญหาอะไรผมจะได้ช่วยเหลือทันนะเพราะพื้นที่เนี่ยมันก็อยู่ในรัศมีการดูแลของผมนะครับ ก็สามารถที่จะช่วยเหลือกันได้อย่างท่วนที ถ้าเกิดอุบัติเหตุใดๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นผลครับ โทรไลน์ก็แล้วโทรเบอร์ก็แล้วก็ไม่ติดนะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ ส่งข้อความในไลน์ไปก็ไม่อ่านนะครับ ผมก็เลยไม่รู้จะทำไงก็เลยลองกดเข้าไปในหน้าโปรไฟล์ในไลน์ของลุงนะครับ ปรากฏว่าคุณลุงโพสต์รูปใส่เสื้อเหลืองนะครับ แล้วก็มีธงเนี่ยคาดหัว ปากถือนกหวีด แล้วก็มีแคปชั่นบอกว่า เกลียดที่สุดเจ้าหน้าที่ไม่เป็นกลาง เกลียดที่สุดพวกตำรวจเนี่ยรับใช้ทรราช อย่างนู้นอย่างนี้ทำไมถึงอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแบบชื่นชมลุงทางนู้นนะครับ หลังจากดูโปรไฟล์ในไลน์ของคุณลุงเสกผมก็มานั่งคิดทบทวนครับอ๋อจริง ๆ ครับ มีครั้งหนึ่งนะที่คุณลุงเคยคุยกับผมว่าคุณลุงเนี่ยได้ติดตามผมจากช่อง YouTube แล้วก็ได้เข้าไปกดติดตามผมใน TikTok ด้วยนะครับแล้วก็ชื่นชมการปฏิบัติงานของผมมาโดยตลอด แต่ก็คงไปเห็น story ที่ผมโพสต์ไปนะครับ ก็เป็นแคปชั่นอะไร ผมก็ไม่ได้ไปพูดว่าจะฝักใฝ่ฝ่ายใดนะครับ ผมไม่เอาเวลาของผมไปสิ้นเปลืองกับเรื่องรกสมองแบบนั้นนะครับ ผมก็ไม่เป็นไรปล่อยวางไป อย่างที่ผมบอกเลยครับ ที่ดินแปลงนี้ไร่อินทรชิต3โครงการขุนเขาล้อมทะเล ผมตั้งใจและพัฒนาที่ดินแปลงนี้ให้ออกมาให้ดี ให้มีความสวยงาม ให้มีความยิ่งใหญ่อลังการมากที่สุด สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจที่ดินของผมก็สามารถมาเยี่ยมชมโครงการได้ที่ไร่อินทรชิต3โครงการขุนเขาล้อมทะเลที่ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี จะทักไลน์ ID มาพูดคุยกันก็ได้ครับที่ PICHIT4106 หรือจะโทรศัพท์มาพูดคุยกันได้ที่เบอร์ 0822900622 ผมสหายอินทรชิตเจ้าของโครงการยินดีรับสายพี่น้องทุกท่านครับ โครงการทั้งหมดนี้นะครับเมื่อเราขุดทะเลสาบเสร็จสิ้นเราแกะลวดลายทะเลสาบและเราก็ขุดทะเลสาบเรียบร้อยแล้วผมก็จะปลูกหญ้าทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะนำต้นไม้ล้อมไม้ดอกไม้ประดับมาปลูกให้ในแต่ละแปลงเนี่ยจะลงต้นไม้ล้อมไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลเนี่ยต่างๆเลยเบ็ดเสร็จแล้ว1ไร่ไม่ต่ำกว่า100ต้นถ้าซื้อ5ไร่ขึ้นไปผมล้อมรั้วคาวบอยให้ฟรีครับ ส่วนเรื่องน้ำประปาและไฟฟ้าไม่ต้องกังวลครับผมสายอิชิตการันตีเลยว่าผมจะพัฒนาที่ดินที่นี่ให้เป็นโครงการที่ดินจัดสรรที่มีความยิ่งใหญ่และสวยงามเป็นอันดับต้นๆของจังหวัดสุพรรณบุรีให้ได้ ผมสายอินทรชิตอาจจะดูเป็นคนแรงๆนะครับแต่ผมเป็นคนจริงใจผมไม่เคยไปลอบกัดไม่ไปทำร้ายใครแน่นอนถ้าผมตั้งใจจะพัฒนาคือพัฒนาจริงๆครับถ้าใครชื่นชอบในการรีวิวในการพูดคุยกับผมหรือชื่นชอบในความเป็นตัวตนของผมก็สามารถกดติดตามช่องสหายอินทรชิตเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการพัฒนางานต่อไปเวลาผมอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็จะได้รับชมอย่างต่อเนื่อง สำหรับวันนี้ผมสายชิดสวัสดีครับ